สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเปรียบเทียบให้ดูว่าหัวแร้ง DC นะครับกับหัวแร้ง AC ธรรมดามันต่างกันยังไงนะ ตัวละ 3,000 กว่าบาทกับตัวละตัวนี้ของดีเลยนะ ตัวนี้ก็ของดีนะกู๊ดนะครับ GQ77 ตัวละ 900 นะครับตัวนี้ แต่มันต่างกันแล้วมันดีกว่ากันยังไงนะครับ ตัวนี้ปกติเราจะเคยเห็นนะครับ เป็นหัวแร้งแช่ ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็จะเรียกว่าหัวแร้งแช่เราบัดกรีจุดสายไฟแบบนี้ได้ เส้นใหญ่ๆแบบนี้ก็พอได้นะครับ แต่พอมาเจอพวกบอร์ดที่มันเป็นอลูมิเนียมนะครับ อย่างตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งบอร์ดนะครับ มันจะดูดความร้อนที่แรงมากหรือว่าดูดด้วยความเร็วนะครับ มันทำให้หัวแร้งเรามันบัดกรีสายพวกนี้กับบอร์ดพวกนี้แบบที่สายไฟกับบอร์ดพวกนี้ไม่ค่อยติดนะครับ หรือเป็นพวกนี้ถ้าเป็นงานใหญ่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยเป็นแผ่นทองแดงหนาๆอย่างเงี้ยนะครับ ทองแดงหนาๆเป็น busbar นะครับ หรือเราจะระบัดกรีสายเป็นสัญญาณนะครับปลั๊กพวกใหญ่ๆอย่างตัวนี้ก็เป็นปลั๊ก XT90 นะครับสายเป็นบอร์ดอลูมิเนียม ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดอลูมิเนียมผสมทองแดงนะครับ เป็นเดินแผ่นทองแดงนะครับ เดี๋ยวก็จะทดสอบให้ดูนะครับว่ามันจะติดไหมนะครับ กับหัวแร้งธรรมดามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เอาตัวนี้เอาให้ดูก่อนนะครับอย่างจะบัดกรีนะครับ บอร์ดตัวนี้นะ ตัวนี้ไอเดียบอร์ดตัวเนี้ยเป็นบอร์ดธรรมดา เป็นบอร์ดเขาเรียกว่า PCB นะครับ PCB มันก็ติดปกติครับ ติดง่ายๆนะพวกนี้นี่ครับมันก็ติดปกตินะครับ เชื่อมสายไฟอะไรเราก็ปกติ ตัวนี้ สายไฟเบอร์ 14 นะครับ 14 WG นี่นะครับ มันก็ติดปกตินะ แต่เมื่อเราเจออย่างบอร์ดอลูมิเนียมแบบนี้นะครับ เวลาเราแตะหัวแร้งเข้าไปนะครับ มันจะหัวแร้งเรามันจะโดนไอเนี่ยโดนบอร์ดดูดติดไปเลยนะครับ แล้วก็บัดกรีสายไฟไม่ค่อยติดนะ จะไม่ติดเลยแหละ จะไม่ใช่ว่าไม่ค่อยติดนะครับ จะติดยากมากนะครับ ซึ่งเราต้องกดตัวนี้ ตัวนี้มันสามารถ boost ความร้อนได้ถึงน่าจะ 200 วัตต์นะครับ 20 ถึง 200 วัตต์ ถ้าเราไม่กดนะครับ มันก็จะเป็น 20 วัตต์นะครับ ซึ่งมันบัดกรีไม่ติด ถ้าเรากดเป็น 200 วัตต์นะครับ ก็ประมาณ 40 30 40 วินะครับ มันก็พอบัดกรีได้นะ เดี๋ยวผมจะบัดกรีให้ดูนะครับ มันแทบจะไม่ละลายนะครับ ตะกั่วเห็นไหมมันติดนะครับเห็นไหมมันติดหัวแร้งเราเลยนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงติดเพราะว่าบอร์ดตัวเนี้ย มันเป็นอลูมิเนียมมันระบายความร้อนได้เร็วนะครับมันจะดูดความร้อนออกจากหัวแร้งเราก่อนนะ ก่อนที่หัวแร้งเราจะละลายตะกั่วได้อีกนะครับมันดูดความร้อนหนีไปก่อน ตัวนี้ผมกดไว้นะ ยังกดไว้อยู่นะครับ นี่นะครับก็บัดกรีได้นะครับแต่ต้องกดเร่งตัวนี้นะครับ แล้วพวก อย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นพวก หนาๆแบบนี้ล่ะ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะลงตะกั่วให้ดูนะ ยังกดไว้อยู่นะครับ มันทำก็พอทำได้นะแต่มันจะลำบากนะครับ อย่างตัวนี้มันอลูมิเนียมบอร์ดใหญ่นะครับ นี่ แทบจะไม่ติดเลยนะครับ แช่ไว้แช่อยู่อย่างนั้นแหละนะครับ นี่นะครับ แทบจะบัดกรีสายไฟเราไม่ติดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็พอก่อนแล้วกันนะครับไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะผมก็เลยเลิกใช้ไปแล้ว พอพูดถึงนะครับหัวแร้ง DC ทำไมถึงเรียกว่าหัวแร้ง DC นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นวงจรนะครับอยู่ข้างในแปลงจากไฟ AC นะครับ มาเป็น DC นะครับประมาณ 20-30 โวลต์นะ เพื่อที่กระแสมันจะได้แรงขึ้นนะครับแปลงมาเป็น DC แล้วกระแสแรงขึ้นมันจะทำความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนหัวได้เร็วนะครับตัวนี้ เปลี่ยนหัวได้เร็วแบบไหนนะครับเนี่ยแบบนี้สมมติว่าตัวนี้ปลายเล็กเนาะเราจะบัดกรีงานใหญ่ๆเราต้องเปลี่ยนปลายใหญ่นะครับ นี่นะถอดแล้ว ก็ นี่นะครับหัวมันจะมีหัวใหญ่แบบนี้ก็มีนะครับตัวเนี้ยผมจะบัดกรีพวก เป็นอลูมิเนียมนะจะบัดกรี ตัวนี้ให้ดูอยู่นะครับ ก็จะมีหัวอีกหัวหนึ่งนะครับนี่หัวนี้จะพอประมาณนะหัวนี้ไม่ใหญ่มากครับก็จะ เอาไว้บัดกรีสายไฟจุดเล็กๆแบบนี้นะครับพวกบอร์ดแบบนี้ใช้หัวตัวนี้ได้นะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ ร้อนเร็วนะครับสังเกตดูตัวนี้นะ อันนี้เนี่ยขึ้น100 องศาแล้วผมจะ standby ไว้ที่200 องศานะครับ ก็คือถ้ามันอยู่กับเครื่องเนี่ยถ้ามันอยู่ข้างเครื่องเนี่ย มันจะ standby ที่200 องศาพอเรายกออกจากเครื่องนะครับความร้อนมันจะ boost ขึ้นตามที่เราตั้งไว้ตัวนี้มันจะเป็น ตั้งแบบด่วนนะครับตัวนี้จะมี3ช่องนะ300 องศา400 องศา450 องศาอันนี้คือสูงสุดนะครับ เดี๋ยวจะลอง400 องศาก่อนนะ นี่ครับก็400 องศาถึงแล้วนะครับใช้งานได้เลย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าลงตะกั่วตัวนี้ได้ไหม นี่นะครับ อู้ร้อน ติดนะง่ายดายมากนะครับติดง่ายดายมาก แล้วก็บอร์ดนี้นะครับเป็น CS 50 แอมป์ตัวนี้หลายคนก็เจอว่ามันบัดกรีติดยากนะ ไอเครื่องนี้ไอตัวนี้นี่แล้วเลยนะครับแล้วเลย ติดยากมากนะครับแทบจะไม่ติดเลยนะครับแช่ก็แช่นาน นี่นะครับ ติดแล้ว ตะกั่วติดแล้ว เดี๋ยวจะลงสายไฟ เชื่อมสายไฟให้ดูนะครับตัวนี้สายไฟเส้นใหญ่นะเบอร์8นะครับ AWG จะลงกับบอร์ดนี้ให้ดูนะ ร้อนตกใจนะครับ เวลาเราทำงานแบตใหญ่ๆอย่างเช่นพวกแบต100แอมป์อะไรเนี่ยมันจะเจอนะครับ สายไฟเส้นใหญ่ๆนะ เราจะเจอ ซึ่งหัวแร้งธรรมดาใช้ไม่ได้นะครับต้องมีหัวแร้งที่มันบูต ความร้อนได้เร็วๆนะ เรียกว่าหัวแร้ง DC นะครับ บัดกรีเสร็จนะครับบัดกรีเสร็จปุ๊บเราก็พักหัวไว้ที่เครื่องมันก็จะ ลงมาเป็นโหมด standby ที่200องศานะครับแต่อย่าไปจับมันนะ200องศาก็ร้อนนะละลายได้เหมือนกันนะมือนะ นี่นะครับ สายไฟก็ติดดีนะ200องศาไอ้400องศานะครับยังไม่ถึง450นะถ้าสายไฟเส้นใหญ่ๆกว่านี้ก็จะเป็น450องศา max เลยครับปรับหัวจะแดงเลยนะครับ หัวแดงทันที ทีนี้ก็มาดูตัวนี้นะครับ busbar ตัวนี้อย่างหนามากเลยนะ ถ้าเป็นหัวแร้งธรรมดาติดไหมนะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู เดี๋ยวกดแช่ไว้ก่อนนะครับสัก40วิแล้วกัน ก็จิ้มเลยนะครับเดี๋ยวจะลงตะกั่วไว้ให้ดูเลย ไม่กระดิกเลยนะครับเนี่ย ตะกั่วไม่ละลาย ตะกั่วไม่ละลายเลยนะ ลองดูว่าสัก40วิมันจะได้ไหม ยากนะครับเพราะว่า1คือปลายมันเล็ก2คือกำลังบัตรมันน้อยนะครับหัวแร้งแบบนี้นะ เขาไปใช้พวกบัตรจีสายไฟเล็กๆนะครับพวกทำบอร์ด PCB แก้ไขวงจรอะไรพวกนี้ได้ทำแบตเล็กๆได้นะครับก็ปลั๊ก XT60 ปลั๊กอะไรพวกนี้สบายนะครับใช้ได้ แต่เมื่อเราเจอของใหญ่อย่างปลั๊ก XT90 สายไฟเส้นใหญ่ๆเบอร์10เบอร์8อะไรพวกนี้นะครับ BMS ตัวใหญ่ๆนะครับ100แอมป์120แอมป์200แอมป์อะไรพวกนี้ จุดสัมผัสจุดเชื่อมมันจะใหญ่นะครับซึ่งมัน ต้องใช้หัวแรงที่อีกระดับหนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบบนี้นะครับใช้ได้นะ อย่างตัวนี้นี่ร้อนมากแล้วนะเดี๋ยวจะลองดูนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดเลย เดี๋ยวดูตัวหัวแร้ง DC นะครับ ถอดปุ๊บนะครับ ความร้อนขึ้นนะ เราตั้งไว้ 400 นะครับ แป๊บเดียวนะครับ 400 พอมันถึงค่าที่มันตั้งไว้มันจะมีเสียง หรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจครับ มีเสียงติดนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะ นี่นะครับดู ติดแล้วนะ นี่คือละลายนี่ตะกั่วยังไหลเป็นน้ำอยู่เลยนะครับเนี่ย ยังไหลเป็นน้ำอยู่เลย เอาสายไฟใส่ติดไหมนะครับ ออกก็ง่ายเข้าก็ง่ายนะครับ เสร็จแล้วก็วางนะครับ ง่ายนะครับ ดูนะครับ ซึ่งหัวแร้งธรรมดาแบบนี้ทำไม่ได้นะครับทำไม่ได้ ครับก็จบไปแล้วสำหรับการใช้งานเปรียบเทียบนะ ระหว่างไอ้เครื่องหัวแร้ง DC กับหัวแร้งแช่ธรรมดานะครับ ก็จะมีลักษณะต่างกันตามที่ทำให้ดูนะครับว่า มันจะสามารถบูตความร้อนได้ดีกว่านะครับ หัวแร้งชุดนี้ก็ราคา 3,800 บาทนะครับ ก็จะมี ปลายให้ 2 แบบนะครับ เป็นปลายแหลมแบบนี้นะครับสำหรับงานเล็กนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลายใหญ่สำหรับงานสายไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยเบอร์ 6 เบอร์ 8 เบอร์ 10 อะไรครับ พวกทองแดงหนาๆใช้ได้นะครับ การตั้งค่าเครื่องนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมจะเซตไปให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีนนะครับแหล่งกำเนิดมันก็คือจีนนั่นแหละ ก็จะไม่มีอะไรมากครับก็กดแช่ไปก็จะเป็น System Setting นะครับ อันแรกก็จะมีเปิดปิดเสียงนะครับ เปิดปิดเสียงได้นะครับ แต่ผมจะเปิดไว้นะ ที่เหลือก็จะมี backlight นะครับ ถ้าเราไม่แตะจอไม่แตะปุ่มนะครับ มันก็จะ drop แสงลงนะครับ10 วิ10 วิหรือ 10 นาทีไม่แน่ใจนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ minimum temp นะครับ พวกนี้ไม่มีอะไรครับจะเป็นตั้งค่าอันนี้ของเครื่องนะก็จะเปลี่ยนภาษานะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Tool Setting นะครับ Tool Setting ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตั้ง Sleep Mode Sleep Mode คือเอาปลายมาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะ Sleep Mode เราจะตั้งกี่องศาก็ได้นะครับ100องศาก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่อยากเปลืองไฟมาก กรณีนานๆบัดกรีทีนะครับ ถ้าเราไม่ค่อยบัดกรี ก็ปิดเครื่องไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้อง เข้าโหมด standby ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราทำงานต่อเนื่อง แต่ก็ไม่ได้บัดกรีต่อเนื่องอะไรมากมาย ก็ปรับเป็น100 200ก็ได้ส่วนมาก ผมชอบเอาไว้ที่ 200 นะ คือมันจะ boost เวลาเรายกออกมามันก็ บัดกรีได้เลยนะครับสำหรับเป็นปลายเล็กแบบนี้นะเราก็บัดกรีได้เลยไม่ต้องไปรอมันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ต้องรอนิดนึงนะครับ เพื่อให้มัน boost ความร้อนขึ้นมาที่องศาตามที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วนการตั้งอุณหภูมินะครับที่หน้าจอ มันเลีย มันปรับตัวนี้ได้ครับ แบบ real นะครับ แบบ real time เนาะ ตัวนี้ step ไปทีละ5องศานะครับ พอตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ พอตั้งเสร็จเราไม่ต้องไปกดมันนะ อย่างเราหมุนหมุนอย่างเงี้ยเราปล่อยนะครับ มันก็จะมาที่ 3 ตัวนี้เป็น set temp นะครับ ก็จะวิ่งลงมา 325 ให้เรานะครับ แต่ถ้าเราไปกดมันนะครับ มันจะมี temp set นะครับ3ช่องนะครับ ก็คือเป็น quick set นะครับ ก็คือ 300 400 450 สามารถตั้งได้นะครับ อยู่ในโหมดนี้ โหมดนี้เดี๋ยวนะ นี่นะครับ ไม่ใช่ โหมด temp นะครับ ไม่ใช่ ลืมแล้วครับ มันจะอยู่ในโหมดที่2นะครับ แล้วก็เข้ามาเมนูที่4นะครับ ก็จะเป็น Quick Temp นะครับ มันสามารถตั้งได้นะครับ4นะครับ3ช่องนะครับ เข้าไป manual ได้ว่าเราจะให้มัน Quick Temp ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ชอบปรับไว้ประมาณ 400 กว่านะครับ มันจะได้บัดกรีง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเล็กสายใหญ่ ผมบัดกรีที่ประมาณ 400 กว่านะครับ เพราะว่ามันก็จิ้มปุ๊บก็ติดเลยนะครับ ง่ายๆ ไม่เหมือนในพวกนี้มันต้องมารอมาอะไรมันนะครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไร สำหรับ การรีวิวหัวแร้งตัวนี้นะครับ ยังไงก็ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ หรือ ฝากสั่งซื้อได้นะครับ ผมมีขายนะ ผมตอนนี้มีของเลยนะครับ2ตัวนะครับ ถ้าอยากได้ เพิ่มกว่านี้ก็ทักมาคุยกันนะครับณตอนนี้นะตอนปล่อยคลิปนะครับ ผมมีอยู่2ตัว ยังไงก็ฝาก ทักทายกันมาได้ครับ ขอบคุณครับ